ในเรื่องที่หกนะครับผมจะเป็นเรื่องการจัดการบัญชีรายชื่อผู้ติดต่อนะครับผมสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Gmail ซึ่งจำเป็นจะต้องมีข้อมูลผู้สอนร่วมหรือนักเรียนอยู่ในบัญชีด้วย ก็จำเป็นจะต้องมีการจัดการบัญชีรายชื่อผู้ติดต่อ ซึ่งจะมีการเพิ่มการแก้ไข และการลบรายชื่อผู้ติดต่อ ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ เมื่อคุณผู้ชมนะครับผมเข้าสู่ระบบของ Google Gmail มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราไปสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับผมที่เป็นจุดเก้าจุดนะครับผมตรงนี้นะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมจะปรากฏเครื่องมือต่างๆของ Google นะครับผมในที่นี้นะครับผมเราจะโฟกัสกันที่ Contact นะครับผมซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์รูปคนสีฟ้านะครับผมเราจะเขียนว่า Contact นะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อกดเข้ามาแล้วจะพบกับหน้าแดชบอร์ดที่ว่างเปล่าแบบนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกดที่คำว่า Create Contact เพื่อสร้างรายชื่อผู้ติดต่อนะครับผมกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมให้กดคำว่า Create a Contact นะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะปรากฏกล่องข้อความจำนวนมากนะครับผมสำหรับการกรอกข้อมูลโดยภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วย การกรอกรายชื่อผู้ติดต่อใหม่นะครับผมหรือว่า first name นามสกุลหรือว่า last name ชื่อบริษัทหรือ company นะครับผมตำแหน่งงานหรือ job title อีเมลนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์หรือ phone นะครับผมวันเกิดหรือ birthday นะครับผมและการบันทึกจำส่วนตัวนะครับผมหรือโน้ตนั่นเองนะครับผมเมื่อเรานะครับผมรู้จักกับองค์ประกอบต่างๆ แล้วเราจะมาทำการเพิ่มบัญชีรายชื่อผู้ติดต่อกันเลยนะครับผมโดยในช่องแรกเนี่ยจะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับผมซึ่งจะสามารถใส่ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับผมเมื่อเราทำการเพิ่มชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่องต่อไปก็จะเป็นช่องของชื่อบริษัทแล้วก็ตำแหน่งงานนะครับผมเมื่อเราใส่ชื่อบริษัทแล้วก็ตำแหน่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นช่องการใส่อีเมลนะครับผมเมื่อเราเพิ่มอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะใส่รูปของผู้ติดต่อนะครับผมก็สามารถคลิกได้ที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับผมวงกลมสีฟ้าตรงนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมก็สามารถอัปโหลดรูปจากสิ่งที่ Google เตรียมมาให้เราแล้วก็ได้หรือจากคอมพิวเตอร์ของเราเลยก็ได้นะครับส่วนตัวของผมผมขอเพิ่มเป็นจากคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผมเมื่อคุณผู้ชมนะครับผมเพิ่มรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะให้เราทำการ crop รูปนะครับผมหลังจากนั้นกด Done ได้เลยครับนี่นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มรูปโปรไฟล์นะครับผมเมื่อเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดการข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการคลิกที่ปุ่มบันทึกหรือปุ่ม save นั่นเองนะครับ เมื่อเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผมในกรณีที่เพิ่มข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะปรับปรุงหรือแก้ไขข้อมูลเช่นอาจจะเปลี่ยนรูปประจำตัวของเรานะครับผมหรืออาจจะแก้ไขเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับผมก็สามารถคลิกได้ที่ปุ่ม edit ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเขาก็จะพาเรามายัง หน้าที่เราทำการใส่ข้อมูลเมื่อกี้เลยนะครับ ข้อดีของการเพิ่มบัญชีข้อดีของการเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยก็จะสามารถกำหนดค่าได้ว่าผู้ที่ส่งอีเมลหาเราได้เนี่ยจะต้องเป็นเฉพาะรายชื่อผู้ติดต่อเท่านั้นในกรณีที่อีเมลนั้นอ่ะเป็นการใช้งานแบบกลุ่มนะครับผมหรือภายในองค์กร เพื่อป้องกันอีเมลจากภายนอกที่แฝงเข้ามาเพื่อทำอันตรายต่อเรานะครับผมเช่น อีเมลสแปมหรืออีเมลที่แนบไวรัสมานะครับผมทางนี้นะผมก็ยังสามารถกำหนดเฉพาะบางอีเมลเพื่อปิดกั้นไม่ให้ส่งอีเมลมาหาเราได้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อนะครับผมหากคุณผู้ชมนะครับผมคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ